อ่ะสวัสดีนะครับม หนึ่งทับสองอ่านอีกรอบครับอ่านว่าอะไรนะครับ ดีมากให้นักเรียนจดการคูณจำนวนเต็มลงสมุด นะครับก่อนได้เลยครับ โรงเรียนของเราสวยเนาะ อ่ะเราจะไปที่ ทบทวนการคูณจำนวนเต็ม นักเรียนครับ ให้นักเรียนเขียนคำว่าทบทวนครับการคูณจำนวนเต็ม ทบทวนการคูณจำนวนเต็ม เอาละนะครับข้อหนึ่งครับให้นักเรียนบันทึกแล้วช่วยตอบคำถามครู บวกคูณบวกเท่ากับอะไรครับ อ้าวดีมากเลย ดีครับดีมากให้นักเรียนบันทึก ข้อหนึ่งเลยนะครับบวกคูณบวกเท่ากับบวก ข้อสอง ลบคูณลบเท่ากับอะไรครับ ดีมากเลยดีมาก ดำเนินการเพิ่มเติมเลยนะครับข้อสองครับ ลบคูณลบ เท่ากับบวก นะครับเรายังคงทบทวนที่เราเคยเรียนในชั่วโมงที่โรงเรียนนะครับสัปดาห์ที่แล้วข้อที่สาม บวกคูณลบได้ ดีมากครับ บันทึกข้อสามบวกคูณลบเท่ากับลบ ข้อสี่ลบคูณบวก Excellent very good ลบคูณลบเท่ากับลบข้อสี่ นะครับ เป็นการทบทวนความรู้เดิมของพวกเรานะครับ ข้อที่ห้า เลขศูนย์คูณจำนวนใดๆเท่ากับอะไรครับ เฉลยเท่ากับศูนย์ เลขศูนย์คูณจำนวนใดๆ จะเท่ากับศูนย์ ครูยังมีข้อคำถามอยู่ที่ข้อที่หกนะครับ จำนวนใดๆคูณเลขศูนย์ จำนวนใดๆครับคูณเลขศูนย์เท่ากับอะไรนะ ดีมากตอนนี้เราทบทวนแล้วหกข้อ มีหกข้อให้ทบทวนแล้วนะครับ และเราจะไปที่การสรุป เราสรุปไว้ว่าเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้ เครื่อง เฉลยเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้บวกดีมากนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียน จดบันทึก นะครับ เดี๋ยวจะไปช้าๆสักนิดนึงนะครับ มีเพื่อนบางส่วนเพิ่งเข้าชั้นเรียนมานะครับ เพื่อนๆที่เข้าชั้นเรียนมาจะต้องมีสมุดคณิตศาสตร์ ที่ใช้เรียนถ้าไม่มีสมุดคณิตศาสตร์ให้ใช้กระดาษหน้ากลางนะครับ แล้วค่อยนำไปติด ในสมุด ของนักเรียน เพื่อรับลายเซ็นนะครับคะแนนสิบคะแนน และเราจะสรุปข้อที่สองเครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ เฉลยคูณกันได้ลบบันทึกเลยนะครับ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ ข้อสองจงหาผลคูณ นะครับมีอยู่แปดข้อย่อย เราจะเริ่มทำพร้อมกันไปทีละข้อนะครับอ้าวข้อที่หนึ่ง หก คูณลบยี่สิบสองนักเรียนบันทึกโจทย์เลย ลำดับแรกนักเรียนจะต้องเช็คก่อนว่าตัวที่นำมาคูณกันเนี่ยมีเครื่องหมายนะครับใดๆนะตอนนี้เลขหกเป็นบวก คูณลบยี่สิบสองติดลบบวกคูณลบนี่ เครื่องหมายต่างกันเนาะบวกบวกคูณลบ ตอบอะไรครับตอบบวกหรือลบก่อน
ตอบลบครับ
คุณครูก็เลยจะใส่เครื่องหมายลบนักเรียนทำตามคุณครูเลยนะครับแล้วคุณครูอยากรู้ว่าคำตอบที่แท้จริงเอายี่สิบสองคูณหกได้เท่าไหร่เอ่ย นักเรียนใช้สมุดทดเลข ถ้าไม่มีก็ใช้เศษกระดาษก่อนนะครับ อ่า <laughs> อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน ยี่สิบสองคูณหก หนึ่งร้อย ตรวจสอบดีๆ หนึ่ง สาม สอง ครับ ดีมากครับ หนึ่ง สาม สอง ครับ อ่ะ ลำดับต่อไปขอตรวจสอบข้อสองเลยนะครับ ตั้งใจนะครับ ตั้งใจนะครับ ลอกโจทย์ให้ถูกต้องนะครับ ลบยี่สิบสองคูณหก คำตอบติดลบไหม ติดลบแล้วนะครับ คำตอบลบเท่าไหร่
ลบร้อยสาม
คำนวณเรียบร้อยได้ลบหนึ่งร้อยสามสิบสอง ยี่สิบสองคูณหก ลบหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ นักเรียนมีข้อสังเกตเห็นคำตอบไหมครับว่าสองข้อนี้คำตอบมัน เหมือนกันไหม เหมือนกันเนาะ เพราะ ตัวโจทย์ใช้เลขชุดเดียวกันในการคูณกัน เพียงแต่ข้อหนึ่งเลขหกมาก่อนคูณลบยี่สิบสอง ข้อสองลบยี่สิบสองมาก่อนคูณหก นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าสมบัติสลับที่การคูณ นะครับ นะหน้าตาแบบนี้ซึ่งเราจะได้เรียนที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันที่โรงเรียน เราจะขอคำนวณโดยฝึกทักษะกันต่อนะครับ เราจะไปที่ข้อสามครับ ครูอยากทราบว่าคำตอบเป็นบวกหรือลบ ลบครับ จากนั้นให้นำลบเก้าคูณสิบสามใช่ไหมคำตอบติดลบ ลบเท่าไหร่ ดีมากครับ ดีมาก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ติดลบนะครับ ข้อสี่ ข้อสี่ติดลบไหมครับนักเรียน หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเหรอครับ เพราะเป็นเลขชุดเดิมแค่สลับที่การคูณนะครับ ข้อห้าครับ ตั้งใจนะครับเนาะนักเรียนที่อยู่ปลายทางอยู่ที่บ้าน หรืออยู่ที่โรงเรียนหรือออนไลน์ที่ไหนนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจ เราจะไปที่ข้อห้าครับ สู้ไปด้วยกัน ลบสิบสองคูณลบยี่สิบห้า คำตอบเป็นบวกหรือลบ เป็น ลบสิบสองคูณลบยี่สิบห้า เครื่องหมายเหมือนกันคูณกัน อ่าตอบบวกนะครับนะลองลองตรวจสอบ บวกนะบวกสามร้อยนะครับ อ่านั่นแหละครับค่อยๆดูเครื่องหมายครับนักเรียนข้อห้านะ ลบสิบสองคูณลบยี่สิบห้า เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันนะครับตอบบวกแล้วเรานำยี่สิบห้าคูณสิบสองก็จะได้สามร้อย ข้อหกสัญลักษณ์แบบข้อหกครูก็ได้สอนและเกริ่นไว้กับพวกเราที่โรงเรียนแล้วข้อนี้ตอบอะไร ตอบเท่าไหร่ล่ะ สามร้อยมั่นใจนะ เป็นบวก ดีมาก เพราะมันสลับที่การคูณนะครับสลับตัวเลขกัน สลับตำแหน่งกัน ข้อเจ็ดละครับตอนนี้ ลบสิบเจ็ด คูณลบแปด ลบคูณลบได้บวก เท่าไหร่ครับ ให้คำนวณอีกหนึ่งรอบสิบเจ็ดคูณแปด สามร้อยนี่ไปดูข้อห้าแน่นอนเลย ตอบหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับนักเรียน และข้อแปดคุณครูเขียนด้านล่างนะครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ร้อย นะครับสามสิบหก อ๋อ